สวัสดีครับผมนะครับขอต้อนรับเข้าสู่การรีวิวอวตารโดยกับผมวินซี่นั่นเองนะครับและนี่เป็นหนึ่งใน 6 ตัวของเซตที่กำลังจะเข้ามาล่าสุดนะครับนั่นคือตัวของ Sir Benzington นั่นเองนะครับมาในร่างเรียกว่าพระเอกขี่ม้าขาวกันมาเลยทีเดียว เพื่อเป็นการเสียเวลาครับเราไปดู skill กันดีกว่าครับว่านอกจากหน้าตาและรูปร่างรวมถึงอาวุธที่ Full HD แล้วเนี่ย skill จะหน้าตาเป็นยังไง
您叫我。
เนี่ยผมบอกเลยว่าผมชอบตัวนี้มากนะครับอ้าวเวรกรรม ไม่มีท่าอัพก่อน
一
ปืบนี่ครับป้าบ
命相搏，
เนี่ยท่าแรก
一定不辱使命。
กลับมาตั้งหลักแบบตั้งหลักใหม่ รวดเร็วมาก
Targeting my lord, eh? You need to pass me first.
บอกเลยว่าเมื่อกี้ ม้านี่วิ่งม้าตีนแตกอะ
练之以练
พื้นยังแตกเลยนี่ท่าสองครับดูดเข้ามาท่าสามแทง
交给我。胸怀大志的人
แทง แทง
才可称作英雄。
แทง
来，
แทงปึ๊บ
是
ใช้
豪气。
แทงระยะไกลเลือดออก
Loyalty means everything.
นั่นแหละครับ นี่แล้วมาดูอันเตะ ฮึบ
要动蜀汉江山，先过我手中这
ตัวนี้สิ มีสัญลักษณ์มังกรด้วยนะครับ
这一次以命相搏。
เนี่ยแล้วไอ้วิญญาณมังกรนี่ก็เหมือนเดิมนะครับเก็บสะสมครบ6ตัวนะครับในซีรีส์นี้ก็จะได้มันมานะครับ เมื่อกี้ก็เป็นแบบว่าไม่มี Staff of the Master นะฮะ
存之以仁，挥之以忠，
เอาให้ดู Staff of the Master ว่าเป็นยังไงปุ๊บเก็บปั๊บนี่
一定 不辱使命。胸怀大志的人，
ขามีแสง
才可称作英雄。一之以命相搏。
นะครับ และอันติเมต
I am who I am.
เพิ่มเลือดให้เขาก่อนเดี๋ยวเขาตาย ปึ้ง
一当先，一定不辱使命。
นั่นแหละครับ ถูกเพิ่มความสามารถ Global Rank
胸怀大志的人，
มาดูตอนตายครับ
才可称作英雄。
ว่า เป็นยังไง
Loyalty means everything.
คนล้ม ไอ้ม้าล้มคนล้ม
我乃常山赵子龙是也。
นี่ ตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับ ม้าเดี้ยงคนกิ้งนะฮะ ก็นั่นแหละครับผมนะครับก็จบไปแล้วกับการรีวิวนะครับออต้าของ Sir Benzington ครับ1ใน 6 ตัวของเซตล่าสุดนั่นเองนะฮะขอบคุณที่รับชมนะครับและหวังว่าทุกคนเนี่ยจะมีไว้ครอบครองครับสวัสดีครับ